นี่ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆหลังเลิกงานนะครับผมก็จะพา นกมาป้อนอาหารนะครับนี่เดินหาคนตลอดเลยนะครับสองตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า นกลูกป้อนนะครับมันจะติดคนนะครับติดคนมากนะครับเวลาหิวนี่มันก็จะรู้เลยว่าต้องมากินเนื้อคนนะครับ กินเนื้อคน วันนี้ก็ ให้มาชมลูกนกนะครับแล้วก็มา สำหรับคนที่ถามผมนะครับว่า นกนะครับที่มันเข่าคู่แล้วมันบ่ฟักไข่หรือว่ามันไข่แล้วมันก็ทิ้งรังนะครับมันจริงๆนะมันมีหลายปัจจัยนะครับผมจะเล่าให้ฟังเนาะหลายปัจสวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ ที่พามาป้อนอาหารนะครับลูกนกอายุ12วันนะครับเขา13วันนะครับวันนี้ก็พา ตัวรุ่นใหญ่นะครับออกมาเดินเล่นนะครับออกมาหากิน ดินนะครับออกมาหากินหินนี่นะครับนี่ อันนี้ล่ามขาไว้นะครับล่ามขาไว้หลายคนนะครับถามผมว่านะครับลูกนกอายุ ประมาณไหนนะครับถึงผมถึงส่งนะครับลูกนกที่ผมส่งนะครับก็อายุเนี่ยนะครับประมาณทำตัวนี้แหละนะครับกินอาหารเองเป็นกินดินกินหญ้า สามารถกินเองโดยที่เราที่บ่ต้องป้อนนะครับคนเอาไปก็คือบ่ต้องป้อนนะครับที่นี่ลูกป้อนนะครับมันก็จะมีความเชื่องนะครับมีความเชื่องสูงนะครับ สำหรับคนที่ รอนะครับรอคิวผมก็ทยอยส่งให้นะครับในวันหยุดนี้ผมก็ส่งให้อีก3เจ้านะครับ3เจ้าก็เจ้าละ2ตัวเนาะก็มีสายคารมนะครับแล้วก็มีสายดินนะครับแล้วก็มี สายลูกพ่อหกกุ๊กนะครับพ่อหกกุ๊กแม่เป็นลูกผสมสายดินพ่อเป็นหกกุ๊กก็มีคู่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสายดินพ่อแม่สายดินแล้วก็อีก2ตัวนะครับแล้วก็เป็นสายคารมนะครับคารมเสียงป่านะครับพวกคารมเสียงป่าเนี่ยมันที่ บอคารมบ่หนักเท่าไหร่นะครับก็คือว่าเป็นเสียงป่ามีเรียกนุนคู่นะครับมีเรียกนุนคู่สลับกันไปนะครับก็บ่ถือว่าหนักแน่นเท่าไหร่นะครับพอดีนะครับกำลังพอฟังนะครับทำนกต่อนกอันนี้ก็พอดีนะครับนี่นะครับกะฮัดนะครับ บ่แม่นฮัดดอกนะครับผ้าลูกนกนะครับรุ่นนี้ก็อายุ ผมจำวันบ่ได้ว่าตัวนี้ เกือบเดือนอ่ะ20กว่าวันนะครับรุ่นนี้นะครับ20กว่าวันนะครับตัวนี้ใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับไอ้ยักษ์นะครับนี่ไอ้ยักษ์ผมนั่นแหละนะครับ นี่วันนี้พามาหากินดินนะครับหากินดินแล้วก็ยังมาป้อนอาหารลูกนกนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ12วันนะครับเขา13วันวันนี้นะครับเขาวันที่13นะครับก็เป็น ชุดนี้นะครับเป็นสายดินนะครับเป็นสายดินแล้วก็ยี่พ่อส่งแล้วนะครับนี่ มันหมายถึงว่าอีก กินอาหารเองเป็นกับพ่อส่งเลยนะครับนี่รุ่นนี้12วันแล้วนะครับนี่ใหญ่นะครับที่นี่อาหารนะครับที่ผมป้อนนะครับหลายคนก็ยิพ่อรู้อยู่เนาะนี่ครับอาหารก็คือนี่นะครับนี่อาหารเราให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ ก็จะมีเมล็ดหญ้านะครับเมล็ดหญ้าแล้วก็หัวอาหารลูกไก่นะครับหัวอาหารลูกไก่แล้วก็จะมีข้าวโพดบดนะครับนิดๆหน่อยๆบางที่ก็ผมก็มีปลายเข่านะครับบางที่ก็มีปลายเข่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเน้นปลายเข่าก็ดีนะครับเน้นปลายเข่าหลายๆก็ดีนะครับนี่นะครับแห้ง อาหารแห้งมันดีนะครับคือกินบ่หมดมันก็บ่เสียนะครับเวลาป้อนก็เหมือนเดิมที่เคยเห็นในหลายๆคลิปนะครับหลอดนะครับหลอดสอดไปใต้ปากนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปนะครับแล้วก็กินเสร็จประมาณสักแต่ว่าเต็มกระเพาะนะครับประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ก็ให้กินน้ำนะครับให้กินน้ำเลยนะครับจับดูนะครับว่านี่ครับวิธีจับดูคือจับดูตรงนี้นะครับนี่ว่ากระเพาะมันแข็งบ่นะครับถ้าบ่แข็งก็แสดงว่า พอดีนะครับถ้าแข็งไปก็แสดงว่าต้องให้กินน้ำนะครับนี่ สองตัวนี้ใหญ่เท่ากันเลยนะครับใหญ่เท่ากัน ใหญ่เท่ากันเลยอายุ12วันนะครับตัวไวนะครับเพราะว่ากินอาหารแห้งนะครับตัวไวมาก ตัวนี้กำลังหัดกินดินนะครับบ่แม่นหัดกินดินดอกหากินดินนะครับหากินดิน นะครับ ผูกขาลามไว้ต้องนั่งเฝ้านะครับเพราะว่า แถวนี้นะครับมันจะมีหมามีแมวหลายนะอันตรายนะครับต้องเฝ้านะครับต้องเฝ้า ผูกล่ามไว้ให้กินดินนะครับ ผูกล่ามไว้ให้กินดิน ก่อนไปช่วงหลังเลิกงานนะครับหลังเลิกงานก็ป้อนนะครับผมป้อนแค่วันละเช้าเย็นนะครับเช้าก็เย็นนะครับเช้าได้เช้านะครับแล้วก็ตอนเย็นวันละ2ครั้งนะครับเช้าเย็นแล้วก็ให้มันกิน น้ำนะครับแล้วก็ให้มันพักผ่อนให้มันนอนนะครับให้มันนอนก็คือให้มันย่อยอาหารนะครับสำหรับลูกนกนะครับ บ่จำเป็นต้องป้อนทั้งวันนะครับก็คือป้อนแค่เช้าก็เย็นนะครับแต่ป้อนให้อิ่มนะครับป้อนอิ่มแล้วก็กินน้ำให้เพียงพอนะครับเพราะว่า ถ้าเราป้อนทั้งวันนกจะบ่ได้ย่อยนะครับแล้วก็ป้อนแค่ เช้าเย็นก็คือป้อนเสร็จแล้วก็ให้นกพักผ่อนนะครับพักผ่อนมันจะได้ย่อยนะครับมันจะได้ย่อยอาหารวันนี้ทดลองนะครับทดลองถ่ายแบบกล้องสองหน้านะครับกล้องสองหน้าก็คือวิดีโอคู่นะครับทดลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ทดลองดูมียังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับนี่เพราะว่าจะได้เห็น ผม บรรยายไปได้นะครับแล้วก็ให้ดูนกไปได้นะครับให้ดูนกไปได้ พวกที่กิน เก่งแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ทันส่งนะครับก็คือว่าต้องให้กินเก่งสุดๆนะครับกินอาหารเองคือว่าไปถึงเจ้าของใหม่นี่คือว่าบ่ต้องยากเลยนะครับชุดนั้นอยู่ในห้องนะครับชุดนั้นอยู่ในห้องผมเก็บไว้ในห้องส่วนชุดนี้ยังต้องป้อนอยู่นะครับเพราะว่ายังเล็กอยู่นะครับ ผมมาวันนั้นยังน้อยๆนะครับยังพอแต่ แท่งนะครับแท่งขนเหม็นนะครับพอแต่แท่งขนเหม็นผมป้อนมากี่วัน 4-5 วันนะครับโตอย่างไวนะครับโตไวมากนะครับเพราะว่าหัวอาหารลูกไก่เนี่ยมันเหมาะสำหรับนกเขานะครับมันเหมาะสำหรับนกเขาเลยแหละนะครับสำหรับอาหารลูกไก่เพราะว่าอาหารลูกไก่เนี่ยมันเป็นอาหารที่คือว่าไก่กับนกก็เป็นสัตว์ปีกเหมือนกันนะครับนี่ถ้าอยู่ในร่างธรรมชาตินี่รุ่นนี้ เห็นคนนี่บินแล้วครับนี่บินนะนี่ บินออกเลยนะบางทีนี่ อาจจะบินเร็วบ่เร็วบ่รู้นะแต่ว่าเห็นคนนี่คือบินแน่นอนนะรุ่นนี้นะครับบางทีเพราะว่าผมเคยเจอนกป่าในธรรมชาตินะครับรุ่นประมาณเนี่ยนะครับเห็นคนละบินเลยนะครับบินเลย แต่ว่ารุ่นนกป้อนเนาะถ้านกลูกป้อนมันเชื่องนะครับ เชื่องมันเล่นคนครับมันเล่นง่ายนะครับมันเชื่องดีนะครับ อ่ะนี่ตัวนี้กำลังหากินนะครับเอาดูนี่เลย วิดีโอคู่นะครับนี่วิดีโอคู่เขื่อนครับผม อ่ะ ให้หาครับหากินดินหากินดิน หากินดินผมจะลอง ให้มันเป็นตัวเนี้ยผมลองไว้ให้มันเป็น เพื่อนนะครับเพื่อนของพวกตัวเล็กๆนะครับพาเขาหัดกินอาหารนะครับ แต่จริงๆมันก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละครับแต่มันตัวใหญ่ตัวนี้กิน เป็นก่อนตัวอื่นนะครับก็เลย พาเขากินตลอดเลยตัวนี้นะครับให้ตัวนี้แหละพาเขากินนะครับ วันนี้ก็เลยพาออกมาให้กินดินนะครับให้กินดินจักหน่อยหนึ่ง เป็นลูกนก ผสมข้ามสายพันธุ์ตัวเดียวนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับมีตัวนี้เลยใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ใหญ่แบบ คือถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันนะนกเขาใหญ่นำกันตัวนี้คือแบบเหมือนแม่นกแหละครับเหมือนแม่นกเทียบกับลูกนกอะครับตัวนี้เหมือนเลย เหมือนแม่นกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองว่างไอ้พวกที่อายุ12วันให้ดูเด้อเทียบกับตัวนี้ให้ดูเด้อ นี่นะครับได้เทียบกันให้ดูขนาดนะครับดูขนาดเทียบขนาดให้ดู นี่นะครับดูขนาด เห็นบ่ครับขนาดอันนี้คือ ลูกผสมข้ามสายพันธุ์ตัวใหญ่นะครับ ตัวมันใหญ่มากเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบตัวใหญ่อะนะครับตัวใหญ่มาก พาตัวหน่อยหัดเดินนะครับ <laughs> ไม่ใช่พาตัวหน่อยหัดเดินดิ ตัวหน่อยมันเดินเก่งแล้วครับเดินเก่งแล้ว อีกบ่กี่วันนะครับบ่เกิน อาทิตย์ก็กินเองเป็นแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับผมก็ฝึกให้กินไวนะครับเพราะว่าการที่มันกินเก่งกินเองไวเท่าไหร่นะครับยิ่งดีนะครับยิ่งดี วันนี้ก็พามา นั่งเล่นนะครับช่วงเย็นๆนะครับพา มานั่งเล่น ให้ลูกนกหัดกิน ดินกินหินกินหญ้านะครับก็ว่ากันไปเนาะนี่เอา นี่นะครับนี่ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆหลังเลิกงานนะครับผมก็จะพา นกมาป้อนอาหารนะครับนี่เดินหาคนตลอดเลยนะครับสองตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า นกลูกป้อนนะครับมันจะติดคนนะครับติดคนมากนะครับเวลาหิวนี่มันก็จะรู้เลยว่าต้องมากินเนื้อคนนะครับ กินเนื้อคน วันนี้ก็ ให้มาชมลูกนกนะครับแล้วก็มา สำหรับคนที่ถามผมนะครับว่า นกนะครับที่มันเข้าคู่แล้วมันบ่ฟักไข่หรือว่ามันไข่แล้วมันก็ทิ้งรังนะครับมันจริงๆนะมันมีหลายปัจจัยนะครับผมจะเล่าให้ฟังเนาะหลายปัจจัย ในสิ่งที่ผมเจอคือ นกนะครับบางที่มันฟักไข่เนี่ยสัญชาตญาณนกป่ามันสูงบางตัวนี่มันมีสัญชาตญาณป่าสูงนะครับมันคือสัญชาตญาณป่าของนกเขาใหญ่นี่นะครับคือว่า เวลาที่มันมีไข่นะครับมีไข่นี่นะครับมันจีถ้ามีคนไปรบกวนมีคนไปดูเนี่ยบางที่มันทิ้งรังนะครับทิ้งรังเลยนะครับทิ้งรังทิ้งไข่เลยนะครับทิ้งรังทิ้งไข่ดังนั้นนะครับ นกที่มีสัญชาตญาณป่าสูงบางตัวนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่อาหารไว้หลายๆนะครับใส่อาหารไว้หลายๆก็คือ บ่ไปรบกวนมันบ่อยนะครับบ่ไปรบกวนมันบ่อยเวลาที่มันฟักไข่นะครับเพราะว่าบางตัวนี่ไข่เป็นฟักเป็นลูกแล้วมันทิ้งก็มีนะครับ หรือว่ามีนกมากวนมาขันใกล้ๆข้างๆนี่ก็มีผลนะครับอันนี้เป็นบางตัวเด้อไม่ใช่ว่าเป็นทุกตัวนะครับเป็นบางตัวบางตัวก็บ่มีปัญหานะครับบ่ว่าจีไปให้อาหารไปจับดูหรือว่าไปอะไรมันก็บ่มีปัญหาบางตัวแต่บางตัวนี่บ่ได้เลยนะครับไปดูบ่อยๆนี่ไปดูแค่ไปดูนี่หรือว่ามีนกมาขันไก่นี่ทิ้งรังนะครับบางตัวนะอันนี้เป็นบางตัวที่ผมเคยเจอเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้ทุกตัวนะครับมันก็บ่ได้เป็นทุกตัวแต่เป็นบางตัวนะครับ ดังนั้นเวลาที่นกใหม่เราหรือว่าเราผสมนกใหม่ๆนี่นะครับหรือว่านกบางตัวมันบ่เคยมีลูกนี่นะครับผมแนะนำนะครับว่าให้ผสมแบบเงียบๆบ่ให้มี นกมารบกวนมัน หรือว่าเราบ่ต้องไปให้อาหารบ่อยนะครับ บ่ต้องไปดูบ่อยนะครับ ปล่อยไว้ธรรมชาติ นกฟักไข่ 14 15 วันนะครับ เดี๋ยวมันก็ออกครับ ใจเย็นๆ ถ้ามันออกลูกแล้วนะครับ จักวันหนึ่งสองวันเราก็ค่อยเข้าไปดู เข้าไปให้อาหารนะครับ บ่เป็นไรนะครับ ถ้าออกลูกแล้ว แต่ถ้ายังเป็นไข่อยู่เนี่ย บางตัวนี่บ่ได้นะครับ บางตัวนี่บ่ได้เลยนะครับ แต่บ่ใช่ว่าทุกตัว เป็นบางตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นบางตัวนะครับ เป็นบางตัวแน่นะครับ อ่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ มาพูดคุยเรื่องนกนะครับเนาะ วันนี้ก็บ่ได้กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านผมจะถ่ายนกพ่อแม่พันธุ์ให้ดูใหม่นะครับ แล้วก็จะมีพวกพ่อแม่สีขาว แล้วก็พ่อแม่สีป่าที่ให้ลูกสีขาวนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ต้นบ้านนอกอีหลี คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ